มันก็ปวดแต่ตอนทำงานอยู่เหมือนกัน เมื่อเริ่มนานวันเข้ามันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไอ้ข้อเนี่ยมันปวดตรงนี้ปวดเป็นทั้งมือเลยนะ
อ๋อไม่ใช่แค่ขาแต่เป็นมือด้วย
แขน ข้อทุกหมดนี่เป็น
ก็มาเก็บตรงข้อศอกครับมันเกิดมันดูมันจะออกมา
นะครับ อืมครับ
มันออกมาโผล่ขึ้นมาเพราะว่าจะดูมันจะออกมาข้างนอกนี่
อืม
ทำงานหนักยกใช่ไหมล่ะยกของปวดตรงนี้
ครับ
เพราะว่ามันจะขาดออกไปในแขนข้างนี้
เขาคัดเลย จะคัดทีละข้างก่อน
อ่ะ
เนี่ยคัดทีละข้างปวดมันเดินทรมาน
อืม
ลั่นโบะ
พวกเขาเหล่านี้ยังโชคดีที่มีแค่ความเจ็บปวดทรมานแค่นี้ แต่มีอีกหลายคนโชคร้ายกว่าที่คุณคิด เพราะโรคข้อเสื่อมทำให้เขาต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องทรมานอยู่บนเตียงเป็นภาระของคนในครอบครัว ปัญหาข้อเสื่อม คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นโรคคนแก่ แต่คุณรู้หรือไม่ สถิติผู้เป็นโรคข้อเสื่อมมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่อายุของผู้ที่เป็นโรคนี้กลับมีอายุน้อยลงจาก 50 ปี ลงมาอยู่ 30-40 ปี เริ่มมีอาการเกี่ยวกับข้อได้แล้ว คุณอาจสงสัยว่าข้อต่อนี้มีความสำคัญอย่างไรต่อร่างกาย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายประกอบด้วย 3 ส่วน กระดูกมีหน้าที่ค้ำจุนร่างกาย เปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่ต้องมีลำต้นที่แข็งแรง เพื่อค้ำจุนให้ส่วนอื่นๆของต้นสามารถเติบโตได้ ร่างกายมนุษย์ก็มีเช่นกัน นอกจากกระดูกจะมีส่วนค้ำจุนให้ร่างกายแล้ว กระดูกยังเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นต่างๆ ส่วนกระดูกบางชิ้นยังมีส่วนในการผลิตเม็ดเลือดอีกด้วย กล้ามเนื้อมีหน้าที่ออกแรงตอบสนองต่อร่างกายทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างที่ต้องการ โดยการยืดและหดของกล้ามเนื้อ ทั้งนี้กล้ามเนื้อที่สำคัญยังมีอีกหนึ่งส่วนนั่นคือ กล้ามเนื้อหัวใจที่จะคอยบีบและคลายให้หัวใจ มีการสูบฉีดเลือด เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ ข้อต่อมีหน้าที่ในการกำหนดการเคลื่อนไหว มุม แนว ระยะ หรือพิสัยการเคลื่อนที่ ซึ่งข้อต่อในร่างกายของเรา มีทั้งแบบเคลื่อนไหวไม่ได้ เคลื่อนไหวได้เล็กน้อย และเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ซึ่งแต่ละข้อต่อล้วนเป็นส่วนสำคัญต่อร่างกายทั้งสิ้น ถ้าข้อต่อส่วนไหนทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของร่างกาย ให้เจ็บปวดทรมาน ไปจนถึงการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้อีกเลย ทั้ง 3 ส่วนมีผลต่อการเคลื่อนไหวของร่างกายทั้งสิ้น แต่ข้อต่อกลับเป็นปัญหาที่แพทย์ต้องพบมากขึ้น และมีการรักษาให้หายขาดได้ค่อนข้างยาก เราจะมาดูกันว่าข้อต่อนี้ทำงานอย่างไร ข้อต่อคือจุดต่อในส่วนต่างๆที่มีการเคลื่อนไหว ข้อต่อจะทำหน้าที่ยึดกระดูก2ชิ้นให้ติดกันโดยเอ็นและพังผืด เนื้อกระดูกส่วนปลายที่สัมผัสกันจะมีเนื้อนุ่มๆมีลักษณะอุ้มน้ำหุ้มส่วนที่มีการเสียดสีกันเรียกว่ากระดูกอ่อนเส้นเอ็นและพังผืดที่ล้อมรอบปลายกระดูกจนรวมตัวเป็นแคปซูลเกิดเป็นบริเวณปิดในข้อเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้ามา และทำหน้าที่สำคัญคือผลิตน้ำหล่อลื่นข้อช่วยลดการเสียดสีทำให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้อย่างต่อเนื่อง การที่คุณมีปัญหาในการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนใหญ่ปัญหาจะเกิดที่ข้อหรือที่เรามักเรียกกันว่าโรคข้อเสื่อมโรคข้อเสื่อมนี้คือการเสื่อมที่กระดูกอ่อนเกิดจากข้อต่อผลิตน้ำหล่อลื่นได้น้อยลงกระดูกอ่อนมีการเสียดสีกันมากขึ้นเกิดการสึกหรอของเซลล์กระดูกอ่อนทำให้เซลล์กระดูกอ่อนผลิตเนื้อกระดูกอ่อนมาทดแทนไม่ทันผิวกระดูกอ่อนจึงเกิดความขรุขระไม่เรียบส่งผลให้คุณมีปัญหาในการเคลื่อนไหวร่างกายยิ่งเสียดสีกันมากเท่าไหร่ความเจ็บปวดที่คุณจะได้รับจะมากขึ้นเท่านั้น สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคข้อเสื่อมนี้นอกจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายมีการเสื่อมลงตามสภาพแล้วนั้นสาเหตุของโรคนี้ยังเกิดจากพฤติกรรมที่คุณทำซ้ำๆทั้งหลีกเลี่ยงไม่ได้และหลีกเลี่ยงได้เช่นการรับประทานอาหารเข้าไปมากๆจนมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไปส่งผลให้ข้อต่อต่างๆต้องทำงานอย่างหนักยิ่งน้ำหนักคุณมากเท่าไหร่ข้อต่อต้องทำงานหนักเพื่อรับน้ำหนักตัวที่มากขึ้นตามไปด้วยและอีกหนึ่งพฤติกรรมที่ทำให้อายุเฉลี่ยของคนที่ป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมลดลงคือการทำกิจกรรมต่างๆในท่าเดิมๆซ้ำๆเช่นพนักงานออฟฟิศต้องนั่งท่าเดิมๆประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อวันทำให้ข้อต่อในส่วนต่างๆไม่มีการเคลื่อนไหวและถูกกดด้วยน้ำหนักตัวของคุณเส้นเอ็นและพังผืดที่ล้อมรอบข้อต่อไว้ไม่มีการยืดหยุ่นส่งผลให้เส้นเอ็นและพังผืดเสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็วกว่าคนที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลาอีกหนึ่งสาเหตุที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คืออุบัติเหตุต่างๆแต่ที่พบและเกิดได้ง่ายที่สุดคืออุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาเพราะโดยทั่วไปแล้วกีฬาคือยาวิเศษแต่ถ้าร่างกายคุณไม่ได้มีความพร้อมที่จะออกกำลังกายหรือคุณขาดความระมัดระวังระหว่างที่คุณออกกำลังกายข้อต่อต่างๆของคุณจะมีการทำงานที่หนักกว่าปกติโดยเส้นเอ็นและพังผืดรอบๆข้อยังไม่มีความพร้อมในการทำงานหนักทำให้มีการขาดหรืออักเสบได้และมีปัญหาโรคข้อเสื่อมตามมาในที่สุดการเป็นโรคข้อเสื่อมนี้นอกจากจะเกิดเฉียบพลันจากอุบัติเหตุแล้วข้อต่อของคุณจะส่งสัญญาณเตือนให้คุณรู้ว่าข้อต่อต่างๆของคุณได้เริ่มเสื่อมสภาพลงสัญญาณเหล่านี้คุณต้องสังเกตได้ง่ายๆเพียงคุณลองสังเกตตัวเองว่าคุณรู้สึกขัดๆภายในข้อต่อหรือไม่ คุณขยับตัวแล้วเกิดเสียงในข้อต่อคุณหรือไม่ คุณเคลื่อนไหวร่างกายและเจ็บปวดในข้อต่อหรือไม่ แต่ถ้าคุณยังคิดภาพไม่ออกว่าข้อเสื่อมมันเป็นยังไงเรามีภาพตัวอย่างให้คุณเห็นว่าข้อที่เสื่อมหมดสภาพแตกต่างจากข้อที่สมบูรณ์พร้อมที่จะขับเคลื่อนร่างกายของคุณ ถ้าคุณปล่อยข้อต่อที่กำลังเสื่อมให้เสื่อมลงเรื่อยๆ โดยไม่ดูแลผลที่จะตามมาคือ 1. การตายของกระดูก 2. เส้นเอ็นรอบๆข้อต่อแตกหรือเสื่อมสภาพ 3. เลือดออกในข้อต่อ 4. ติดเชื้อในข้อต่อ ความเจ็บปวดทรมานจากข้อเสื่อมไม่ได้มีแค่สีโรคนี้เท่านั้น ข้อเสื่อมจะส่งผลต่อกระดูกให้โรคต่างๆ เข้ามาทำร้ายคุณได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นโรคข้อกระดูกสันหลังอักเสบ จะยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดและทรมานมากขึ้น และส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคุณ หรือคุณอาจจะต้องพิการในที่สุด ใช่ครับ การรักษาทางการแพทย์อาจจะช่วยคุณได้ แต่ถ้าคุณมีอาการรุนแรงรักษาด้วยการกินยา หรือกายภาพบำบัดแล้วไม่ได้ผล คุณจะต้องผ่าตัดโดยมี 3 รูปแบบคือ 1. การผ่าตัดเพื่อให้ผิวข้อเข้ามาชิดกัน 2. ศัลยกรรมเปลี่ยนข้อเข่า 3. การตัดเปลี่ยนแนวกระดูก ซึ่งทั้ง 3 วิธีมีทั้งความเสี่ยง ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง และคุณอย่าคิดว่าหลังผ่าตัดแล้ว คุณจะกลับมาดำเนินชีวิตได้อย่างปกติเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณยังไม่เห็นความสำคัญของข้อต่อ และละเลยปล่อยให้ข้อต่อของคุณเสื่อมลงไปเรื่อยๆ สักวันคุณอาจจะต้องมานั่งเล่าประสบการณ์ความเจ็บปวดแทนพวกเขาเหล่านี้ก็เป็นได้